สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ในดวงชะตาวันนี้ก็แรม 11 ค่ำนะ 10 ป่ะ <laughs> 10 ค่ำ โอ้ยตาเรา ตาหลัง เดือน 12 ปีมะโรงวันนี้ ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ เพราะว่าเป็นวันอุบาทเป็นดิถีมหาสูตร ให้เลิกไม่ได้นะครับ ในดวงชะตา แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน ความฝันในแรม 10 ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงแล้วจะได้รับข่าวภายใน 8 วัน คุณฝันอะไรในวันนี้สมหวังในทุกประการนะครับ ขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะ ใครที่ติดตามคลิปของอาจารย์มาโดยตลอดทุกคลิป ขอให้คุณมีโชคลาภก้อนโต มีเงินมีทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ถ้าทำตามที่อาจารย์บอกนะ ครบทุกอย่างนะ รวมถึงในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ย หลายคนที่มาดูนะครับ ถ้าทำตามที่บอกการจัดพวกนี้นะ มันจะเห็นผลต่อเมื่อคุณจัดทุกอย่างได้ครบ สำเร็จมันก็จะเห็นผลทันที นะก็ขอให้ร่ำรวยนะครับ มาพูดถึงทางขวามือนะโป๊ยหยีสีเถียว ในฐาน วันเกิดปีเกียง นะครับในดวงชะตาวันนี้เป็นวันกุยจี น้ำกุยข้างล่างเป็นงู นะครับวันกุยจีวันธาตุน้ำ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นปีนักษัตรซึ่งอุปถัมภ์ สำหรับคนธาตุน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำหยิมหรือน้ำกุย วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับ เฉพาะคนธาตุน้ำ นะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณ นะในดวงชะตาก็ขอให้โชคดีนะ อันนี้มาพูดถึงนะครับ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน <coughs> วันจันทร์ ท่านรักมากคุณจะมีเสน่ห์เป็นอย่างดี สาหัวใหม่ในวันจันทร์มีลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์มีลาภทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะครับในดวงชะตา เจริญรูปงามดีนะร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จรีบๆรวยกันนะ <laughs> รีบๆรวยกันนะ ไม่ว่าคุณจะรวยแบบไหนนู่นนี่นั่น ทำงานทำธุรกิจต่างๆ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สำเร็จอยู่แล้วแหละ <laughs> รอนิดนึงใจเย็นๆนะ ท่องไว้ซิมเลียงเลียง เหลาเอี้ยปอหอนะ ต่อมานะครับมาพูดถึงในเรื่องของการ เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะหนูหิวข้าว หิวข้าวเนี่ยพาใครพาไปเลี้ยงข้าว อยากกินข้าวขาหมู ขอสัก4 จานนะ ให้ติดหนัง มีหนังกรุบกรุบกรุบ ใส่ชิโชหน่อย <laughs> ผักไม่เอาผมไม่กินผัก นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานจะประสบความสำเร็จนะครับสาธุร่ำรวยปัง นะได้เซียมซี ใบที่ 27นะครับได้ใบที่27โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เปรียบเสมือนช่วงเวลาหญิงและชายที่ดีหยินหยางมีความสมดุล ทำอะไรก็จะสมหวังทั้งเรื่องงานและความรัก สิ่งที่คาดหวังก็จะสำเร็จตามเป้าหมายด้วยดี นะครับ อะไรพวก SMS มาเรื่อยเลยโอ้ย เงินเข้า บัญชี คุณแล้ว 5,000 กดรับรหัสยืนยัน <laughs> ใครเชื่อก็โง่เต็มทีแล้ว แต่ก็ต้อง แหมมันก็ต้องมีคนพลาดบ้างอะนะคือคนแบบเฮ้ยอยากได้เงินอยากได้เงินไงไม่รู้ไง คืออาจจะไม่รู้ในเรื่องของเทคโนโลยี กำลังแบบ หาเงินอยู่อะไรเงี้ยอยากได้เฮ้ยมีเงินมาโอ้ย ไม่รู้ไง มันเหมือนฟ้ามาโปรดที่ไหนได้ไม่ใช่ <laughs> ระวังนะแค่ดูดเกลี้ยงเลยนะ ไม่ยึดมาตลอดไหนบอกจะแก้ปัญหา SMS อะไรก็ยังเข้าทุกวัน กลางค่ำกลางคืน นะตีหนึ่งตีสองก็ยังโทรมานะ <laughs> call center แล้วโทรมามันเป็นรับสายแล้วมันเป็นในนั่นน่ะ มันเหมือนเป็นคลิปเป็นอะไรพูด สวัสดีค่ะ พูดของมันคนเดียวอ่ะ <laughs> พูดของมันอยู่คนเดียว <laughs> อันนี้ ความรักเหรอดีราบรื่นนะ ต่อมาธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่น พูดถึงในเรื่องของการสมัครงานนะครับท่านก็จะได้งานทำ คะแนนสอบ นะดีนะครับนู่นนี่นั่นนะ พูดถึงดวงสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับในดวงชะตาก็ มีโอกาสรักษาหายได้โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องโรคทางเพศสัมพันธ์แล้วก็โรค บริเวณหน้าอกนะ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตานะครับ โอเคต่อมามาพูดถึง ดวงตามวันเกิด นะตามวันเกิดดวงชะตาคุณสีที่ควรเว้นให้เว้นสีแดงแดงไม่ดี นะครับแดงมันเช้าหนังบ่อหนังไอ นะ สี ที่ดีก็คือเหลือง ขาวม่วง ส้มฟ้านะสีดีสุดก็คือสีม่วง นะครับทิศที่ดีคือทิศตะวันตกเฉียง ใต้ นะครับ ดีทิศที่ไม่ดีคือตะวันออกเฉียงเหนือนะ ให้ระวังอุบัติเหตุโน่นนี่นั่น สิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับในดวงชะตา นะ แล้วก็ตัวเลขนำโชคก็จะมีเลข475 475 ก็ขอให้คุณโชคดี นะครับมาพูดถึงดวงชะตา ตามวันเกิด คนเกิดวันจันทร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยปาณีตเกรงใจคน เวลาคุณพูดคุย ต่างๆก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ นะ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับการปวดกล้ามเนื้อภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันไม่ดีระวังอุบัติเหตุผ่าตัด ชับๆนะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยนะถือว่าจะมีการเจรจาตกลงติดต่อสัญญา ธุรกรรมก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมาวันเสาร์ดีนะสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์ และรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตา ของเก่าดีนะครับกลับไปหาของเก่าๆหรือไม่ต้องหรือกลับก็ได้หรือของเก่า จะกลับมาหาคุณก็ได้นะครับแต่ว่าดีนะ ต่อมา คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยสติปัญญาความรู้ความสามารถเต็มที่ครับ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จครับร่ำรวยร่ำรวย ต่อมา คนเกิดวันพุธกลางคืน ถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับเกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธา นะครับนู่นนี่นั่นเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจในการสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ เป็นการดีนะครับจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ถ้ามันหนักมากก็ วางไว้หน่อยไปแบกไว้ทำไม ยกก็หนักสิ ง่ายแค่นี้เอง ต่อมาพูดถึงคนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ดีนะมีคนช่วยเหลือสนับสนุน การเงินก็หมุนเวียนดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ต่อมาคนวันอาทิตย์ให้ระวังปัญหาความเสียหายเข้ามาอย่างรวดเร็ว นะครับไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกถือว่าสำคัญ ต้องระมัดระวังนะครับในดวงชะตา นะ ต่อมาจะมาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดเดได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิเทลีทอปปี เทลีทอปปี ดามโย ทุกวันนี้อาจารย์ยัง ดูแผ่น ของเทลีทอปปี้อยู่นะ บางทีว่างๆก็ดูสนุก สบายสบาย มันดูแล้วมีความสุขดีคลายเครียด นู่นนี่นั่น อันนี้ต่อมา ดวงชะตานะครับ วันจันทร์วันนี้ก็ จะมีดาวพระจันทร์ย้ายนะจันทร์ย้ายเข้าราศีกันเล็งชาวลัคนาราศีมีน มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับเข้ามาดีในดวงชะตา นะร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ราชาโชคดี จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะ ราชาโชคก็ดี ราชาฤกษ์ก็ดี คนที่ดวงชะตาเกาะราชาราชาแห่งฤกษ์นะ คุณจะเปรียบเสมือนพระราชาครับ ง่ายนิดเดียวเปรียบเสมือนพระราชา เวลาคุณไปติดต่อสื่อสารที่ไหน แห่งหนตำบลไหน ราบรื่นประสบความสำเร็จก็เหมือนพระราชาไป ได้รับการต้อนรับช่วยเหลือสนับสนุนมีคนช่วยเหลือคุณเสมอครับ นี่คือข้อดี นะของดวงชะตาของคุณ บางคนอาจารย์ก็ดูฤกษ์ให้ ก็ นายได้ไปเกาะราชาอย่างน้อยก็ดีนะ มีคนช่วยไปตลอดชีวิต <laughs> แต่คุณต้องทำดีนะ <laughs> อันนี้ ต่อมา พูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับ12เขียง นะปฏิทินเนี่ยนะเซ้งซิวคาย ในดวงชะตาวันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำดีครับน้ำก็ไปรดต้นไม้ คนธาตุไม้ในดวงจีนคุณก็จะมี ชีวิตชีวานะครับมีความกระปี้กระเป๋า นะถ้าคุณหงอยเหงาเศร้าใจอยู่ดีๆมีคนเอาน้ำมารดสดชื่น คุณก็จะมีโอกาสที่ดีๆนะครับเข้ามานะโชคลาภและความสำเร็จ วันนี้ไม่วันนี้วันงูไม่ถูกกับหมู นะครับเพราะฉะนั้นคนงูเนี่ยเต็มที่ เดินทางติดต่อสื่อสารก็จะประสบความสำเร็จ นะแต่ส่วนคน ปีหมูนะครับวันนี้ก็ใจเย็นๆนิดนึง นะครับแต่ไม่ต้องไปอะไรมากมาย วันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพ จัดงานมงคลนะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตียงนอนนะ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมรักษาโรคทุบบ้านทุบกำแพงทำสุสานผ่าตัด นะครับทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้โชคลาภคือทิศใต้นะครับในดวงชะตา ช่วงเวลาที่ดีก็คือตี 1ถึงตี 3 9 โมงถึง 11 โมง บ่าย 3 โมงถึง 1 ทุ่ม สีเสริมประจำวันก็ฟ้าน้ำเงินดำ นะครับสีโชคลาภก็คือสีเหลืองสีน้ำตาล นะหมายถึงดวงชะตาคุณ ไปถมน้ำไปดูดน้ำ จะมีโชคลาภและความสำเร็จ นะก็ขอให้คุณโชคดี นะครับ ถ้าเป็นดวง นะก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย <laughs> โอ้มาแล้ว นะเราโกงตีจูเอีย นะครับFC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวอธิษฐานสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกประการนะครับ วันนี้มาต่อมาพูดถึงในเรื่องของตามราศีจักร นะ เริ่มชาวลัคนาราศีเมษ นะครับราศีเมษอิทธิพลดาวพระเสาร์อยู่ภพลาภะ งานที่คุณทำจะนำพามาซึ่งลาภและผลประโยชน์วันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับและดวงชะตาของคุณในอิทธิพลดาว การเงินวันนี้ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีการเงินดีครับความรักมีความสุข แต่วันนี้คุณจะไปพูดคุยติดต่อเจรจาเรื่องเงิน ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม ลงทุนพูดคุย หรือไปยืมเงินก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาชาวราศีพฤษภ คนพฤษภดวงชะตาคุณวันนี้ไม่ค่อยดีนะ จะไม่ค่อยที่จะมีคนจะช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ในดวงชะตา แล้วก็ในเรื่องการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนนะครับด้านการเงิน นะก็จะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาต่างๆทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน นะ เจียช่วยกัน พอดีโกปีกินเรียบร้อยแล้วนะตบด้วยน้ำเปล่าน้ำเย็นใส่ ก็ต่อมาคนเมถุนดวงชะตาคุณการงานก็ต้องระวังความเสียหายไม่ต้องรีบร้อน ค่อยเป็นค่อยไปจะดีที่สุด นะครับแล้วก็ดวงชะตาคุณด้านการเงิน วันนี้มีเงินเข้าบ้านดีนะครับขอให้โชคดีเงินเข้าบ้าน ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ <coughs> คนราศีกรกฎเนี่ยนะในดวงชะตาของคุณปั๊บอิทธิพลการโคจรของดวงดาวนู่นนี่นั่น การงานกลุ่มรักคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงาน นะครับและดวงชะตาของคุณเนี่ยความรักยังไม่ค่อยดี นะปีหน้าคุณก็ไม่ดีอย่างต่อเนื่องไปอีก1ปี68ของชาวราศีกรกฎและดวงชะตาคุณในเรื่องของการเงินวันนี้การเงินคุณก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์คนราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระศุกร์อยู่ปุตตะเป็นเกษตร นะอนุเกษตรในดวงชะตาของคุณวันนี้การงานดีคุณจะไปพูดคุยติดต่อเรื่องงานได้รับการช่วยเหลือครับ ส่วนการเงินเงินก็เข้าบ้านนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนราศีกันย์เนี่ย วันนี้มีโชคนะครับ มีโชคลาภมีสิ่งที่ดีเข้ามานะเงินทองนู่นนี่นั้น การเงินดาวศุกร์ สมหวัง นะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรได้เงินได้เงิน ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับ ตามเกณฑ์ดาวเป็นประทุมเกณฑ์ช่วงนี้ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเนื้อหอม มีคน เขาเรียกว่าคอยตามดูสอดส่อง นะในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะมีเสน่ห์ไงเฮ้ยวันนี้โพสอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรอยู่วันนี้กินข้าวไข่เจียวหรือข้าวไข่ดาวจะมีคนให้ความสนใจคุณ นะในดวงชะตาแล้วก็ดวงดาวการเงินวันนี้ นะครับมีเกณฑ์มีรายจ่ายอยู่แต่ก็จะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน ต่อมาชาวราศีพิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยดี คนพิจิกระวังอุบัติเหตุไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับ ในด้านของการเงินอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ภพ ปัตตนิการเงินอยู่ หมดเปลืองกับเพศตรงข้าม นะแต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาชาวราศีธนูคนธนูดวงชะตาของ คุณเนี่ยการงานนะครับต้องระวังความเสียหายนะแต่ก็จะมีเข้ามาอย่างไม่คาดฝันเรื่องงานนะครับก็ขอให้คุณทำให้เต็มที่ไป การเงินได้เงินไหมได้ครับ คนราศีธนูคุณจะได้เงินเก่าๆนะ หรือลูกค้าติดต่อกลับเข้ามาก็ได้ นะคุณนาตยาก็มีโอกาสได้เงินล้านนะประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวราศี มังกรคนมังกรดวงชะตาต้องใจเย็นไว้ก่อน ช่วงนี้ยังไม่ค่อยเป็นจังหวะของคุณเรื่องงาน นะครับส่วนด้านความรักคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี นะครับแต่เพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวก่อนครับใจเย็นก่อนนะแต่คุณก็จะมี โชคทางด้านการเงินด้วยต่อมาคนกุม คุณก็จะมีโชคเหมือนกันครับ จากสิ่งเก่าๆคนเก่าๆนะจะนำสิ่งที่ดีมาให้คุณด้านการเงินดาวพฤหัส เงินเข้าบ้านครับ และดาวประจำตัวคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองนะครับคนกุมก็ขอให้อดทนนะ บางคนทำงานเหนื่อยยากลำบาก บางคนบอกจู้จี้จุกจิกเหลือเกินถูกโขกถูกสับถูกเขาอะไรเงี้ย ต้องทนนะ ทนไปก่อนเพราะมันไม่ดีหรอก <laughs> นะให้ผ่านพ้นไปครับแล้วชีวิตคนราศีกุมจะดีขึ้น นะต้องอดทน แต่การเงินยังพอมีเข้ามาอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนคนราศีมีนดวงชะตาคุณนะครับวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยอยู่บ้างแต่เงินก็จะมีเข้ามาตลอดและดวงชะตาของคุณเนี่ยทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับถือว่าดวงชะตาดีอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงตลอดปี68ดวงคุณดีอยู่แล้ว มีความสุข นะ ตามดวงชะตาปี 68 เนี่ยคนราศีมีนกับกันดีที่สุด คนมีนกับกันดีที่สุดนะไอ้ราศีอื่นไม่ใช่ ถือว่าดีแค่ปกติ ไม่ได้มากมาย นะครับก็ถือว่าก็ผ่านพ้นไปได้นู่นนี่นั่น นะแต่มีนกับกันดีที่สุด โอเคนี่ครบในดวงชะตาทั้ง12ราศีท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ